ครับสวัสดีครับผมวายุนะครับจาก PW Audio นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิว เครื่องเสียงนะครับ ที่เอาไปส่งลูกค้ากสิมีอยู่ อนามัยโรงเรียนก่อน อนามัยบ้านแพทย์นะครับ จังหวัดสกลนครนี่แหละแล้วก็อยู่วาริชนะครับอยู่วาริชก็เลยไปพังโคนไปเลยพังโคนไปอีกเพราะว่าผมอยู่คำตะกร้านะครับ กะสิมี2ชุดนะครับชุดมันจะมีชุด40,000กว่าบาทกับ30,000กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดโทรมาสอบถามกันได้ถ้าผู้ใดสนใจประมาณนี้30,000กว่าบาท40,000กว่าบาทครับ กะอันนี้สิเป็นชุด40,000กว่าบาทกับสิมีมิกเซอร์นะครับ มิกเซอร์ C Channel นะครับ แล้วก็สายสัญญาณเข้ามาทางในแรกก็สิมีปลั๊กโหลด IQ10 นะครับแล้วก็ ไม้ร้อยนะครับ แล้วก็คอร์ด2ทาง แล้วก็ power นะครับตัวนี้สิเป็น 1.2 นั่นปะB 1.2 นะครับอันนี้ เอาไปครับตอนนี้ครับโมโน นะครับเสียงก็ค่อนข้างจะเพราะมันเป็น amp bridge เสียงค่อนข้างจะ รุนแรงเดี๋ยวถ้ารอเบิ้ง power ตัวใหม่นำก็ได้ส่วนตู้นะครับตู้อันนี้ก็จะเป็นตู้ RCF 57นะครับ เป็นตู้ RCF 57นะครับสี epoxy เงางามนะครับแล้วก็ ตะแกรงปั๊มอย่าลืม มีตะแกรงปั๊มโลโก้เช่นเดียวกันกับ BV 70นะครับตะแกรงปั๊มแล้วก็โลโก้นะครับ ข้างในก็สิเห็นเฮาเห็นเป็นงาน CNC นะครับงานดีงานเนียบ นี่ตะแกรงปั๊มโลโก้เป็น2x2ตู้สิเป็น2x2นะครับข้างหลังก็สิเป็นสเปคคอน นี่ตู้เปล่านี่มันตกน่าจะตกอยู่เอ้ยตู้เปล่าน่าจะตกประมาณ 2,000 กว่าบาท ตู้พร้อมดอกก็ประมาณ 4,000 หน่อยๆนะประมาณ 4,500 ประมาณนี้ <coughs> ถ้าผู้ใดอยากได้ ตู้พร้อมดอก บอกมาเลยนะครับอีกชุดหนึ่งนะครับอีกชุดหนึ่งจะเป็น 30,000 กว่าบาทนะครับ 30,000 กว่าบาทจะเป็นมิกเซอร์อันนี้เน้นไปทางการพูดการเน้นการเจรจาการ ใส่อารมณ์ทางเทคนิคนะครับอยากใส่หลาย channel เนี่ยเป็น mix 8 channel ข้างในมีปลั๊กโหลดนะครับแล้วก็เป็น power 1.0 นะครับ แล้วก็ตู้ก็จะเป็น RCF 57เหมือนกันนะครับอันนี้ตู้มันเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ2,000 2,700ประมาณนี้นะครับ2750นี่แหละ ราคาเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ถัดมามีขาตั้งนะครับขาตั้ง2ครั้งอันนี้ก็เป็น2x2คือกันแต่ถ้าอยากตั้งกับหูนี่ก็ใส่ได้นะครับอันนี้จะเป็น BV 15 นิ้วนะครับ BV 15 นิ้วนะครับมีโลโก้ติดให้เรียบร้อย ตะแกรงตัดงามนะครับตรงเป๊ะ เป็น BV 15อันนั้น BV 18 BV 15ตัวนี้30,000กว่าบาทนะครับมีสายลำโพงพร้อม ทุกอย่างก็มีสายลำโพงสาย สัญญาณนะครับอันนี้อาจจะไม่ได้เว้าถึงส่วนแรกมันก็จัดให้ไปในชุด นี้สามารถอัปเกรดขึ้นไปได้เรื่อยๆครับอย่าลืมตัวนี้มันเป็นโครงรอนะครับ มันก็เลยราคามันก็เลยอยากแพงกว่า ขึ้นมาอีกนะครับ กับกลาง57ประมาณนี้แหละถ้าลูกค้าสนใจก็โทรสอบถามกันได้ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับก็ยังคอยโทรมาสอบถาม ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงให้ฟังกับเปิดทั้งสองชุดสลับกันครับผม กาสิปิดท้ายนำเพลงไปเลยอันนี้ก็ขอลากลับไปเลยนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
ใจเราเอ๋ยเขาไม่เคยใจดีชาติหน้ามีขอให้อายสมหวังยิ่งคนนั้นที่คิดถึงเขาจังในความหวัง ความคิดถึงเธอชาตินี้เจ้าบอกฮักอายเลย ไม่เคยแม้แต่ในความเพลอสายตาเจ้าบ่เคยหาเจอ รู้ตัวเสมอรักเธอรักเขาข้างเดียว เหนียวตาจ้องไปมองสิ่งใดเป็นไปบ่ได้กันยางเธอบ่หักอายเลยได้แต่ฝันแต่อีนั่นล่ะคือมาบอกที่เขาคอยเป็นเงาอยู่ฟังเธอไว้แค่บัดไหนก็บ่มีคนนั้นมาปันใจให้พี่คนนี้ก็จะมีคือเจ้าบ่หักเลย ไม่เคยอยู่ในทางสายตานานมาเจ็บอีหลีคืออายจากเด้อจากสิ่งแนวใดจนถึงวันตายต้องจำกับรักเธอ
เปลี่
เจ้า
ยนชุด
ก็บอกให้อายตัดใจ ถ้าไม่ ฮักคนอื่นแน่ๆเป็นสู้ทางใจบ่ผิดดอกนา ลงหักเมียเขา คันเบากระยานคนไหน จำต้องกลืนกินก่อนความเหงา ปัดน้ำขึ้นทอด ขึ้นไว้ในใจย้ำผิดกับผัวอยากพาเข้ารีสอร์ท ได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอกบอกกล้าเสียงยานปีนต้นงิ้ว
แสดงว่าเฮ็ดดูได้นี่
ถ้าหากวันใด ผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างกามดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาสิตั้งอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า สวยเจ้าให้สร้างน้องเป็นแม่ห่างอายก็สิเอา เรื่องอดีตอายบอกเคยเมา ยินดีห้ามเอาเป็นเจ้าเคยมีผัว